ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับผมหนึ่งนะครับเพื่อนๆเห็นเจดีข้างหลังไหม ก็วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาขับไลน์แมนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับที่ผมได้มีโอกาสมาขับรถที่ต่างจังหวัดนะครับมาขับรถส่งอาหารนะครับก็วันนี้นะครับผมจะไปขับไลน์แมนให้ได้สักสิบงานนะครับแต่ก่อนจะไปขับนะครับ ผมจะไปบอกวิธีการสมัครคร่าวๆให้ทุกคนฟังก่อนแล้วกันนะครับว่าสมัครที่นี่เป็นยังไงนะครับสำหรับสมัครขับไลน์แมนที่พระนครศรีอยุธยานะครับผมใช้เวลาสมัครไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับขั้นตอนการสมัครคร่าวๆนะครับเดี๋ยวผมบอกให้ฟังนะครับเพื่อนๆสำหรับขั้นตอนการสมัครนะครับสมัครไม่ยากเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ Line Man Rider นะครับที่เป็นสีเทาออกดำๆนิดนึงนะครับต่อไปนะครับให้เพื่อนๆนะครับเข้าแอปพลิเคชันนะครับถ้ามีการให้ล็อกอินไลน์นะครับให้เพื่อนๆล็อกอินไลน์ส่วนตัวของเราไปได้เลยนะครับเพื่อรับข่าวสารนะครับและก็นะครับให้เพื่อนๆนะครับกรอกเบอร์โทรเลือกจังหวัดนะครับที่เราอยากจะขับนะครับและส่งเอกสารให้เรียบร้อยเอกสารมีแค่รูปบัตรประชาชนใบขับขี่นะครับรูปเราสามารถเซลฟี่หน้าแอปได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับรอไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับเราก็จะสามารถขับรถได้แล้วนะครับเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถขับรถได้อย่างรวดเร็วนะครับถ้าสมัครผ่านแอปเนาะใช้เวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมงแบบของผมเนี่ยครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วนะครับถ้าไม่มีใบขับขี่นะครับเพื่อนๆสามารถสมัครขับได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาอนุโลมโควิดให้และหลังจากนั้นเราก็รอเปิดระบบไม่เกินครึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะครับป่ะไปดูคลิปกันต่อได้เลยนะครับเพื่อนๆว่าวันนี้ผมจะขับได้ถึงสิบงานหรือเปล่าไปรับชมกันได้เลยนะครับก็เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับขั้นตอนการสมัครไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมครับใช้เวลาเปิดแอปพลิเคชันนะไม่เกินครึ่งชั่วโมงเองนะครับก็เดี๋ยวผมนะครับจะพาทุกคนไปขับรถกันดีกว่านะว่าวันนี้เราจะได้ทั้งหมดกี่งานแต่เป้าหมายของเรานะครับวันนี้สิบงานตอนนี้ผมอยู่กันที่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าผมมาครั้งแรกนะครับที่อยุธยานะครับตอนนี้อยู่ตรงเจดีที่เขาเขียนไว้ข้างหลังเจดีสาวปื้มน่าจะใช่นะครับอยู่ใกล้ๆวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับก็ตอนนี้ขอตัวมานั่งกดงานกันก่อนดีกว่านะครับงานเด้งมาเยอะมากเลยนะครับตอนนี้เวลาเก้าโมงครึ่งแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะได้งานที่ไหนเนาะ นี่นะครับผมจะให้ทุกคนดูนะครับงานที่อยุธยานะครับโหเด้งเยอะมากเลยอะ ดูดิ อยากให้กรุงเทพเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมขอรับงานรับงานที่ไหนดีอะ อ่าอันนี้จะเป็นค่ารายรับเราจะได้สามสิบบาทนะครับไปรับ ร้านนี้ดีกว่านะครับเดอะซอยเดอะซอย โอ้ก็ไกลอยู่นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวลองเนี่ยหูงานเยอะแบบเราสามารถแบบเลือกรับงานได้เลยนะครับอันนี้นี่ไปรับ ร้านกาแฟดีกว่าแล้วกดรับงานเนาะ ดูแผนที่จะลั่นหรือเปล่านะครับเพราะงานเยอะมากเลยอะ เฮ้ยไม่ไกลสี่ร้อยเมตรใกล้ๆแค่นี้เอง เดินไปก็ถึงแล้ว เป็นไงครับเพื่อนๆกดงานไม่ยากเลยนะครับตอนนี้ขอตัวไปรับอาหารร้าน ชื่อร้านอะไรนะชาวดอยนะน่าจะใช่นะครับชาวดอยเนาะอยู่แค่สี่ร้อยเมตรเองนะครับอาจจะขับรถไปก็ได้นะครับ เดี๋ยวเดินทางกันดีกว่านะครับทุกคน อ๋อได้ค่าส่งรอบนี้ สามสิบบาทนะครับก็เดี๋ยวเดินทางกัน และตอนนี้นะครับเราก็ถึงหน้าร้านอาหารแล้วนะครับเราเข้าไปรับอาหารกันเลยดีกว่านะครับกาแฟชาวดอยนะครับงานแรกของเราวันนี้นะครับไม่รู้ว่าจะไปส่งที่ไหนนะครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับขอตัวเข้าไปรับอาหารให้ลูกค้าก่อนนะตอนนี้นะครับเราก็ได้อาหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆเป็นออเดอร์น้ำหนึ่งแก้วนะครับก็เดี๋ยวขอตัวไปส่งอาหารให้ลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับพอดีว่าวันนี้ผมวิ่งงานที่นี่ครั้งแรกใช่ไหมครับแล้วก็แอปพลิเคชัน ไลน์แมน นะครับผมอาจจะใช้งานยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับก็อาจจะโลกๆไปบ้างนะครับก็เดี๋ยวขอตัวไปส่งอาหารให้ลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับระยะทางที่เราจะต้องไปส่งนะสำหรับงานแรกของเรา หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับเดินทางไปหาลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวลูกค้ารอนานนะครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็จบงานแรกของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ยากนะได้ค่าส่งนะครับรอบนี้นะครับสามสิบบาทนะครับก็เดี๋ยวขอตัวไปหารับงานที่อื่นต่อนะครับตรงนี้เรานั่งอยู่ตรงนี้งานก็เด้งนะครับผมอยู่หน้ากสนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็ไม่รู้ว่าจะได้กี่งานนะครับแต่ตอนนี้งานแรกจบไปเร็วมากเลยนะครับก็ขอตัวไปหาที่กดงานกันต่อดีกว่านะครับวันนี้ภารกิจของเรานะครับสิบงานเท่านั้นนะครับสิบงานแล้วเดี๋ยวเราค่อยสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับสำหรับการขับรถไลน์แมนวันแรกของผมนะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับแต่ผมจะเรียกสั้นๆนะครับว่าอยุธยานะครับเพราะว่ามันสั้นดีไง และตอนนี้นะครับเราก็กดงานที่สองได้แล้วนะครับทุกคนเวลา เก้าโมงห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับโอ้โห กดงานง่ายมากเลยนะครับที่อยุธยานะครับคือไม่ต้องย่อจออะไรเหมือนกรุงเทพเลยนะครับอันนี้ผมแบบใช้แบบเต็มจอเลยนะครับหรือ วันแรกของผมนะครับตอนนี้ เก้าโมงห้าสิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับไปรับร้านอาหารร้านมาลุชาสาขาหัวรอก็ไม่รู้ว่าไปยังไงนะครับเดี๋ยวขอดูระยะทางก่อนนะครับว่ากี่กิโลเมตร ระยะทางจากกสนนะครับ สี่จุดเก้า กิโลเมตรนะครับก็ขอตัวไปรับอาหารให้ลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับเผลอๆอาจจะมีทางไปใกล้ๆกว่านี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็เดินทางกันดีกว่านะครับทุกคน และตอนนี้นะครับเราก็ได้อาหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห ชาหกแก้วนะครับไปส่งลูกค้า แปดกิโลนะครับแสงช่างจ้าซะเหลือเกินนะครับขอปรับแสงแป๊บนึง ได้ค่าส่งรอบนี้หกสิบห้าบาทนะครับไปส่งลูกค้า แปดจุดห้า กิโลนะครับก็ขอตัวเดินทางกันดีกว่านะครับ ไปส่งไกลไหมผมว่าไม่ไกลนะครับขับเรื่อยๆขับชิวๆนะครับเพราะว่าเหมือนเรามาเที่ยวเนาะที่นี่อยุธยานะกับการขับรถครั้งแรกของผมเนาะที่อยุธยาไปเดินทางกันดีกว่านะทุกคน และนี่นะครับก็เป็นประสบการณ์ที่ผมอยากมาขับต่างจังหวัดมากเลยนะครับ <laughs> นี่คือมาถนนดินลูกรังแบบนี้โอ้โหเพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมปรับแสงก่อนดู ขับมาตาม จี พี เอส นะครับยังไม่ถึงลูกค้าเลยนะครับเหลืออีกสามกิโลนะครับ ดินลูกรังทั้งเส้นขอตัวขับไปส่งลูกค้าต่อดีกว่านะครับตอนนี้แบบรถสั่นสะเทือนไปทั้งคันแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ส่งงานที่สองเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆไกลมากเลยนะครับตอนนี้ทุกคนนะครับต้องช่วยเหลือผมแล้วนะครับคือผมจะกลับไปที่เดิมยังไงนะครับเดี๋ยวค่อยเปิด จี พี เอส ดูแล้วกันนะครับก็ได้ค่าส่งรอบเมื่อกี้นะครับหกสิบห้าบาทนะครับระยะทางที่ต้องมาส่งประมาณ แปดจุดห้า กิโลเมตรนะครับก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับเพราะรถผมประหยัดน้ำมันนะครับใช้ใช้เวฟไงก็สำหรับงานที่สองนี้นะครับก็จบแล้วนะครับก็นะครับสำหรับคนที่จะมาสมัครขับรถไลน์แมนนะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับตอนนี้นะครับ lineman เขามีแคมเปญนะครับแคมเปญพิเศษนะครับสำหรับคนที่สมัครตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อนๆไรเดอร์ใหม่นะครับจะได้รับสิทธิประโยชน์นะครับนั่นก็คือนะครับ หนึ่งถึงห้า งานแรกนะครับเพื่อนๆจะได้รับโบนัส ห้าสิบ บาทนะทุกออเดอร์ที่รับนะครับก็รวมกับค่าส่งปกตินะครับก็จะเป็น แปดสิบห้า บาท หนึ่งถึงห้า งานนะครับสองนะครับเพื่อนๆจะได้เงินฟรีเครดิตจำนวน หนึ่งร้อย บาทสามนะครับเพื่อนๆจะได้รับแจ็คเก็ตฟรีและกล่องฟรีนะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับขับรถครบสิบงานภายในเจ็ดวันนะครับหรือนะครับเพื่อนๆขี้เกียจวิ่งใช่ไหมครับก็สามารถเติมเงิน หนึ่งพัน บาทก็จะได้รับทั้งเสื้อแจ็คเก็ตและก็กล่องนะครับเสื้อเป็นรุ่นใหม่นะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับอันนี้เป็นเสื้อรุ่นเก่านะครับค่อนข้างที่จะ limited หน่อยนะครับเสื้อตัวนี้แต่ว่าเสื้อรุ่นใหม่นะครับจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมแกะมาใส่ให้ดูแล้วกันนะครับแล้วก็กล่องก็จะเป็นกล่องไลน์แมนแบบใหม่เลยนะครับเห็นไหมกล่องแบบ นี่เลยนะครับเป็นกล่องไลน์แมนนะครับก็อันนี้นะครับเป็นโปรพิเศษนะครับสำหรับไรเดอร์ใหม่นะครับที่สมัครขับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับอ๋อผมลืมบอกไปอีกนิดนึงนะครับและทุกๆห้างานถัดไปนะครับเราได้ หนึ่งถึงห้า งานนะครับเราจะได้ค่าส่งพิเศษเพิ่มใช่ไหมครับและทุกๆห้างานถัดไปนะครับเพื่อนๆจะได้รับ incentive สองร้อย บาทเฉลี่ย สี่สิบ บาทต่องานนะครับโอ้ก็ถือว่าเป็นโปรสำหรับไรเดอร์ใหม่ที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับจังหวัดอยุธยานะครับสำหรับงานที่สามนะครับจะได้งานตอนไหนนะครับตอนนี้ สิบโมงสามสิบแปด นาทีนะครับก็อย่าลืมนะครับสำหรับโปรไรเดอร์ใหม่นะครับมีโปรโมชั่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับมีค่า incentive นู่นนี่นั่นต่างๆวิ่งครบสิบงานก็ได้เสื้อได้กล่องฟรีนะครับก็ไปเดินทางไปรับงานที่สามกันเลยดีกว่านะครับไปหาที่กดงานก่อนนะครับตอนนี้เราออกมาไกลจากพื้นที่แล้วนะครับ เราจะกลับพื้นที่ที่เราจะหางานได้ยังไงนะเดินทางกันนะครับทุกคน แล้วตอนนี้นะครับเราก็เปลี่ยนเสื้อแล้วนะครับเราก็ได้กดงานที่สามได้แล้วนะครับตอนนี้ สิบโมงห้าสิบนาทีแล้วนะครับไปรับร้านเจ๊หมูยำแซบนะครับ เจ๊หมูยำแซบ เนาะ ไม่ไกลนะครับเห็นเขาเขียนว่าใช้เวลาหนึ่งนาทีเพื่อเดินทางไปยังร้านเจ๊หมู ยำแซบนะครับก็เดี๋ยวขอตัวเดินทางไปรับอาหารให้ลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับ รอบนี้ได้ค่าส่งนะครับ สามสิบเอ็ดบาทนะครับก็เขาเขียนรายรับไว้สามสิบเอ็ดบาทครับ ไปส่งลูกค้า เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกันนะครับว่ากี่กิโลนะครับเพราะว่าผมยัง อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าผมยังสับสนกับการใช้แอปอยู่ก็ยังไม่คล่องเท่าไหร่นะครับสำหรับการวิ่งงานในวันแรกของผมที่จังหวัดอยุธยานะครับแต่ก็ไม่ได้ลำบากสำหรับเพื่อนๆมือใหม่เสมอไปนะครับคือว่า เนี่ยวันนี้ผมไม่เคยมาจังหวัดอยุธยาเลยนะเว้ยแต่ว่าเราก็สามารถมาขับได้นะแบบไปตาม จี พี เอส เรื่อยๆแบบขับตามไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะครับก็ขอตัวไปรับอาหารให้ลูกค้าคนที่สามกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆสำหรับเมื่อกี้นะครับที่ผมบอกทุกคนไปนะครับเราสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดงานได้นะครับตอนที่ผมบอกว่าไม่รู้ว่าเราสามารถจะดูลูกค้าได้กี่กิโลเมตรใช่ไหมครับ คือข้างบนเนี่ยเขาจะมีบอกอันนี้ฝั่งซ้ายนะครับเป็นระยะทางไปหาร้านค้าฝั่งขวาไปหาลูกค้านะครับ ห้าจุดหนึ่ง กิโลเมตรนะครับ และร้านค้าของเราอยู่ฝั่งตรงข้าม ฝั่งนู้นนั่นเองนะครับตรงรถตู้เขาบังอยู่พอดีนะเดินข้ามไปรับอาหารให้ลูกค้ากันแล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้อาหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปส่งลูกค้ากันนะครับระยะทางห้ากิโลเมตรนะครับในแผนที่นะครับแต่ว่าในแอปเขียนไว้ ห้าจุดหนึ่ง นะครับถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณระยะทางของ ไลน์แมน นะครับก็ ขอตัวไปส่งอาหารให้ลูกค้าดีกว่านะครับทุกคนเดินทางกัน และตอนนี้นะครับเราก็จบงานที่สามเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่มีออเดอร์ใหม่เข้ามาเดี๋ยวขอกดงานก่อนแล้วกันนะครับ ได้ค่าส่งรอบเมื่อกี้นะครับสามสิบเอ็ดบาทนะครับก็ ขอกดงานก่อนนะครับข้อดีของ ไลน์แมน ในต่างจังหวัดนะครับเขามีแผนที่บอกด้วยนะครับว่าที่ไหนงานเยอะนะครับเป็นตารางแบบนี้เลยเดี๋ยวผมเอาให้ดูเห็นว่า เป็นจุดสีแดงๆแบบนี้เลยนะครับ คือเราสามารถรับรู้ได้เลยนะครับว่าเอ้ยตรงไหนงานเยอะหรือว่างานน้อยนะตามความเข้มของสีนะ ตอนนี้งานยังไม่มีนะครับก็เดี๋ยวขอตัวกดงานที่สี่ของวันนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆ แล้วตอนนี้นะครับเราก็กดงานที่สี่ได้แล้วนะครับไปรับไกลมากแปดโลนะครับแปดโลแล้วก็ไปส่งอีกแปดโลนะครับ หรือเรียกง่ายๆถ้าเรียกอย่างนี้เขาเรียกงานลั่นหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะครับก็แต่สำหรับผมอ่ะคือผมชิวๆอยู่แล้วไงเพราะว่ารถผมประหยัดน้ำมันนะต้องพูดว่าอย่างนี้ดีกว่านะแต่ว่าอาจจะไกลหน่อยละกันนะครับก็ได้ค่าส่งรอบนี้นะครับหกสิบเอ็ดบาทนะครับเดี๋ยวขอตัวไปรับอาหารให้ลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับไก่ทอดหาดใหญ่มูฮัมหมัดไก่ทอดรสเด็ดนะครับก็เดินทางกันทุกคนใช้เวลาเดินทางประมาณสิบนาทีนะครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็ถึงกันที่ร้านไก่ทอดหาดใหญ่ แล้วนะครับแต่อยู่อยุธยานะเขาเขียนว่าสูตรหาดใหญ่นะครับ ก็รออาหารประมาณสิบห้านาทีนะครับเพราะว่า มีน่องที่เขายังไม่ได้ทอดนะครับก็เป็นงานไม่ใช่งาน อาร์ เอ็ม เอส นะครับอันนี้เขาจะเรียกเป็นงาน e-menu นะครับก็คือเป็นงานที่เราต้องมาสั่งอาหารแล้วก็มาจ่ายเงินที่นี่นะครับถ้าเป็นงาน อาร์ เอ็ม เอส นะครับก็เราจะไม่ต้องจ่ายเงินไม่ต้องอะไรเลยนะครับแค่เดินทางมารับอาหารนะ ก็ขอตัวนั่งรออาหารให้ลูกค้าก่อนแล้วกันนะครับก็ใช้ระยะเวลาประมาณสิบห้านาทีในการรอนะครับสำหรับงานที่สี่วันนี้เราจะถึงสิบงานหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอไป เดี๋ยวรอรับชมต่อได้เลยนะครับทุกคนก็ขอตัวรออาหารให้ลูกค้าก่อน แล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้อาหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆโอ้โหดูดู ออเดอร์เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวขอตัว เอาออเดอร์ใส่ <coughs> หนักมากเลยใส่ กล่องก่อนแล้วกันนะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทร้านไก่ทอดหาดใหญ่ที่อยู่อยุธยา ขอตัวเก็บของแป๊บ ถึงของจะเยอะเราก็ใส่กระเป๋าหมดนะครับก็ตอนนี้นะครับเราเก็บของใส่กระเป๋าเสร็จแล้วนะก็เดี๋ยวขอตัวไปส่งอาหารให้ลูกค้ากันดีกว่าระยะทางที่ต้องไปส่ง เก้าจุดสอง กิโลเมตรนะครับโอ้ ไกลพอสมควรนะครับแล้วก็น่าจะวิ่งรถยาวๆเลยนะครับเดินทางกันนะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยไปสรุปค่ายงค่ารอบให้ฟังนะครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็จบงานที่สี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็กดงานที่ห้าได้เลยนะครับก็ตอนนี้นะครับผมอยู่กันที่ศูนย์ดำรงธรรมตรงใกล้ๆอยุธยาปาร์คนะครับงานที่สี่เนี่ยเราก็ไปรับอยุธยาปาร์คเหมือนกันนะครับก็คือร้าน เค เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับตอนนี้รอร้านอาหารยืนยันนะร้าน เค เอฟ ซี อยุธยาปาร์คนะครับก็ใช้เวลาสามนาทีนะจากตรงนี้ขอตัวเดินทางไปอยุธยาปาร์คก่อนนะครับเนี่ยความจริงอยู่แค่นี้เองนะครับอยู่แค่นั้นเองนะครับอยุธยาปาร์คนะครับก็เดินทางหาที่จอดรถกันดีกว่านะผมไม่เคยมาเลยนะครับที่นี่เดินทางกันตอนนี้เราก็อยู่กันที่อยุธยาปาร์คแล้วนะครับเดี๋ยวขอตัวเดินเข้าไป รับอาหารให้ลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับที่ เค เอฟ ซี เนาะ แต่ตอนนี้นะครับเราก็ได้อาหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ไปส่งลูกค้ากันดีกว่านะครับได้ค่าส่งรอบนี้ สามสิบบาทนะครับแล้วก็ไปส่งลูกค้าสามกิโลก็เดินทางกันดีกว่านะครับสำหรับงาน เค เอฟ ซี เนาะ แล้วตอนนี้นะครับเราก็จบงานที่ห้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้เพื่อนๆเห็นไหมครับผมกดงานต่อเนื่องเลยใช่ไหมงานมันเด้งมาผมก็เลยกดปุ๊บกดง่ายมากเลยนะครับเราก็ได้งานที่หกแล้วนะครับไปรับร้านอขอดูรายละเอียดงานก่อนนะครับร้านโตลิชาอยุธยานะครับก็ตลาดแกรนนะก็เดี๋ยวขอตัวไปรับอาหารให้ลูกค้าก่อนนะครับระยะทางที่ต้องไปรับก็ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด กิโลนะครับในแผนที่ที่เขาบอกไว้นะครับแล้วก็ได้รับเงินรอบนี้สามสิบบาทนะครับแต่ไปส่งสามกิโลเมตรนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับแต่ตอนนี้ไปรับอาหารให้ลูกค้าก่อนนะครับทุกคน และตอนนี้นะครับเราก็ได้อาหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไปส่งลูกค้ากันดีกว่านะครับประมาณ สองถึงสาม กิโลเนาะเดินทางกัน และตอนนี้นะครับเราก็จบงานที่หกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับได้ค่าส่งรอบเมื่อกี้มาสามสิบบาทนะครับก็ขอตัวกดงานที่เจ็ดก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้จะบ่ายโมงแล้วนะครับเหลืออีกสามนาทีเนาะเดี๋ยวเรานั่งกดงานกันตรงนี้เลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะกดงานให้เพื่อนๆดูว่าจะกดยากกดง่ายยังไงนะครับรอดูแล้วกันนะครับสำหรับที่อยุธยา เป็นไงเพื่อนๆเราก็กดงานที่เจ็ดได้แล้วนะครับไม่ยากใช่ไหมครับคือก็มีกดไปได้บ้างเหมือนกันนะครับแต่ผมว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับก็เดี๋ยวขอตัวไปรับอาหารให้ลูกค้าก่อนดูรายละเอียดงานก่อนนะครับเป็นร้านเจ๊อ้อยอาหารป่ารสเด็ดอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้นะครับประมาณ ศูนย์จุดเก้าเก้า กิโลเมตรกิโลเดียวนั่นแหละแล้วก็ไปส่งลูกค้า สามถึงสี่ กิโลนะครับได้ค่าส่งรอบนี้สามสิบบาทนะครับก็ขอตัวเดินทางไปหาลูกค้าก่อนเลยดีกว่านะครับทุกคน ก็ป้าเขาใจดีมากเลยนะครับเขาให้แมสเรามานะครับพอดีว่าตอนนี้ผมก็ใส่แมสใช่ไหมแล้วผมใส่กระเป๋าไม่รู้ล่วงหล่นไปทางไหนอีกแล้วนะฮะตอนนี้ป้าก็เลยให้แบบให้มาสองสามอันเลยนะครับเออมีสำรองไว้เนาะก็ใส่แมสนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะครับก็นั่งรออาหารก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ บ่ายโมงเจ็ดนาทีแล้วนะครับสำหรับงานที่เจ็ดเฮ้ยสิบงานอยู่ไม่ไกลนะครับแป๊บเดียวเอง แล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้อาหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ยแสงจ้ามากเลย โอ้โหปรับก่อน โอ้ยปรับจ้าไปกว่าเดิมอีก ก็ไปส่งอาหารให้ลูกค้ากันดีกว่านะครับ รอบนี้นะครับได้ค่าส่งสามสิบบาทไปส่งลูกค้าสามกิโลเมตรเดินทางกัน แล้วตอนนี้นะครับเราก็จบงานที่เจ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่เราก็กดงานที่แปดได้เลยเนาะพอดีว่ามันขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นงานกล่องเป็นงาน เค เอฟ ซี นะครับซึ่ง ไอ ดี ของผมเนี่ยเปิดงานระบบกล่องแล้วนะครับก็เลยสามารถรับงานกล่องได้ก็เลยแบบเมื่อกี้ผมว่าเอ๊ะจะกดดีหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยคือปล่อยไว้สักพักนึงก็ไม่มีใครกดไปแต่เราก็กดได้นะครับก็ขอตัวไปรับงานให้ลูกค้าก่อนแล้วกันนะครับเป็น เค เอฟ ซี ไม่ไกลนะครับอยู่ห่างจากตรงนี้เก้าร้อยเมตรนะเดินทางกันดีกว่านะครับทุกคน แล้วตอนนี้นะครับเรากำลังเดินทางไปร้าน เค เอฟ ซี นะครับตรง ห้างอัมพรนะครับอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับแต่ชื่อว่าห้างอัมพรเนาะ แต่ตอนนี้เราเห็นร้าน เค เอฟ ซี แล้วนะครับก็ขอตัวไปรับอาหารให้ลูกค้าก่อนแล้วกันนะครับเพื่อน และตอนนี้นะครับทุกคนเราก็ได้อาหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไปส่งลูกค้ากันดีกว่าส่ง ลูกค้า สองจุดห้า กิโลเมตรนะครับได้ค่าส่งสามสิบบาทนะครับเดินทางไปส่งอาหารให้ลูกค้ากัน แล้วตอนนี้นะครับเราก็จบงานที่แปดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นเจดีข้างหลังผมไหมอยู่ตรงเจดีสามปื้มสามปื้มหรือสาวปื้มนะครับน่าจะสามปื้มมากกว่านะครับ ขอตัวกดรับงานที่เก้าก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ บ่ายโมงสี่สิบแปดนาที แล้วนะครับใกล้ได้สิบงานแล้วนะครับเหลือแค่สองงานสุดท้ายนะเราจะได้กลับกรุงเทพกันนะครับก็ขอตัวนั่งกดงานก่อนนะครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้งานที่เก้าแล้วนะครับเมื่อกี้เราไปนั่งกินกาแฟร้านชาวดอยมานะครับเป็นร้านที่เป็นร้านแรกของเราที่เราได้งานนะเราก็เลยเออแวะกินหน่อยนะครับผ่านผ่านมาเส้นทางนี้พอดีนะก็ขอตัวไปรับอาหารให้ลูกค้าก่อนนะครับเป็นร้านเดิมร้านเจออยนะครับป้าที่เขาให้แมสเรามาเนี่ย <laughs> หล่นหายอีกแล้วอันนึงนะครับอันนี้ก็คือเอาหยิบมาใส่ใหม่อีกแล้วนะครับก็เดินทางกันเลยดีกว่านะครับทุกคนได้งานที่เก้าแล้วนะครับวันนี้และตอนนี้นะครับเราก็ได้อาหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆไปส่งลูกค้ากันดีกว่าร้านเดิมนะครับร้านเจออยนะครับที่ป้าเขาให้แมสเรามานะครับเดี๋ยวขอจัดกล่องให้ลูกค้าก่อนนะครับเดี๋ยวอาหารหกเนาะก็รอบนี้ได้ค่าส่งสามสิบบาทไปส่งลูกค้าขอดูแผนที่ก่อนนะครับ สามจุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับเดินทางไปส่งอาหารให้ลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับเพื่อนทุกคนเดี๋ยวผมขอจัดอาหารให้ลูกค้าก่อนเดี๋ยวจะหก แล้วตอนนี้นะครับเราก็จบงานที่เก้าของวันนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราได้ส่งให้กับลูกค้าคนเดิม <laughs> ใช่ได้แต่คนละ account นะครับผมใช่ ครับครับขอบคุณครับก็ซึ่งเป็นในกรุงเทพนะจะไม่มีโอกาสได้อย่างนี้เลยนะครับคือแต่เขาอ่ะลูกค้านะครับเขาใช้คนละเบอร์กันนะครับเนื่องจากช่วงนี้ที่นี่มีโปรโมชั่นอยู่อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ นะสำหรับโปรไรเดอร์ใหม่นะครับก็อย่าลืมเข้ามาสมัครกันนะครับมีแบบโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นอะไรมากมายเลยนะครับเดี๋ยวค่อยไว้อัปเดตท้ายคลิปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับก็ตอนนี้ขอตัวไปรับออเดอร์สุดท้ายก่อนแล้วกันนะครับออเดอร์ที่สิบของวันนี้และตอนนี้นะครับเราก็ได้งานสุดท้ายของวันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพอดีจอดติดไฟแดงอยู่แล้วเลยกดเลยนะครับไม่เชิงติดไฟแดงหรอกนะครับเป็นสี่แยกนะครับก็เลยเออกดงานเลยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวขอตัวไปรับอาหารให้ลูกค้าก่อนนะครับระยะทางที่ต้องไปรับนะครับหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเองนะทุกคน และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ห้างอัมพรอีกแล้วนะครับมาอีกรอบหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้เราไป เอ เค เอฟ ซี ใช่ไหมตอนนี้เรามารับงาน เอ็ม เค เนาะขอตัวเข้าไปรับอาหารให้ลูกค้าก่อนดีกว่านะครับก็เดี๋ยวเป็นงานสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆดีใจจังเลย แล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้อาหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอ็ม เค Restaurant ออเดอร์สุดท้ายของวันนี้นะครับไปส่งลูกค้าเดี๋ยวขอดูก่อน สองจุดสาม กิโลเมตรนะครับได้ค่าส่งรอบนี้สามสิบบาทก็เดินทางกันเลยดีกว่านะครับงานสุดท้ายเดี๋ยวเราค่อยไปสรุปนู่นนี่นั่นให้ฟังกันแล้วกันนะครับทุกคนเดินทางไปหาลูกค้ากันเดี๋ยวลูกค้ารอนานนะ และตอนนี้นะครับทุกคนเราก็จบงานสุดท้ายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอถอดแมสออกก่อนนะกันงานที่สิบนะครับเราจบแล้วนะครับสำหรับการขับรถที่อยุธยาในวันนี้ของผมเนาะขับตั้งแต่เก้าโมงครึ่งนะครับผมเริ่มขับตั้งแต่เก้าโมงครึ่งจบงานสุดท้ายตอนนี้บ่ายสองห้าสิบสี่นาทีนะครับสิบงานตอนแรกภารกิจผมคิดว่าจะไม่ถึงนะครับเพราะถ้าเกิดเป็นที่กรุงเทพนะครับงานแบบต้องแย่งกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ที่อยุธยานี้นะครับกดงานไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับแล้วก็การขับรถเนี่ยที่เนี่ยเนี่ยขับง่ายมากเลยนะครับถนนดีกว่ากรุงเทพอีกเนาะบางบางครั้งเนี่ยบางเส้นเนี่ยถนนรู้สึกว่าดีกว่ากรุงเทพเยอะเลยนะครับแล้วก็งานนะครับเด้งเยอะพอสมควรเลยนะครับแล้วก็การส่งงานเนี่ยมันไม่มันไม่ได้ยากเหมือนเส้นทางกรุงเทพนะครับคือถ้าเกิดเป็นมือใหม่เนี่ยอันนี้ผมเพิ่งมาขับครั้งแรกเลยนะครับคือสมัครตอนตั้งแต่เช้าผมสมัครตอนแปดโมงเช้านะครับได้เปิดระบบก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็วิ่งงานจริงนะครับตอนประมาณเก้าโมงเนี่ยเก้าโมงครึ่งนะครับสำหรับงานแรกนะครับก็ไม่ได้ยากนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนนะครับไปดูรอบๆไปเที่ยวอยุธยาก่อนแล้วกันนะครับไม่รู้จะไปไหนนะคือผมก็ไม่รู้อะแต่ผมเก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปสรุปเนื้อหากันอีกทีนึงแล้วกันนะครับที่ห้องของผมเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกรุงเทพเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสิบงานภารกิจสิบงานสำเร็จนะครับทุกคนสำเร็จลุล่วงด้วยดีไปเดินทางไปกรุงเทพกันแล้วก็ไปเก็บภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆกันดีกว่านะครับสำหรับการวิ่งงานไลน์แมนครั้งแรกของผมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการขับรถของผมในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับผมวิ่งงานไปทั้งหมดนะครับสิบงานนะครับตั้งแต่เก้าโมงครึ่งนะครับงานแรกของเรานะครับไปจบที่บ่ายสองห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับก็คือบ่ายสามใช้ระยะเวลาทั้งหมดหกชั่วโมงนะเอาตีไปสักหกชั่วโมงนะครับได้ค่ารอบไปทั้งหมดสามร้อยสิบเอ็ดบาทนะครับอันนี้เป็นค่ารอบที่หักค่าบริการหมดแล้วนะครับและก็วิ่งไปทั้งหมดนะครับหกสิบกว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับเราสามารถเช็คระยะทางวิ่งใน Google Timeline แล้วได้เนาะสำหรับค่ารอบและความคุ้มค่านะครับสำหรับตัวผมนะครับผมมองว่ามันขับรถง่ายกว่านะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับขับรถค่อนข้างง่ายกว่ากรุงเทพนะแล้วก็คือแบบไกลก็จริงอ่ะแต่ขับง่ายกว่ากรุงเทพเยอะเลยนะครับในการส่งแต่ละที่นะครับเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันเอาเองแล้วกันนะครับว่าคุ้มค่ากับที่เพื่อนๆไปวิ่งหรือเปล่านะครับแต่สำหรับตัวผมนะถ้าผมอยู่นะครับถ้าไม่มีอะไรทำนะครับออกไปขับรถได้เงินมาก็เป็นที่น่าพอใจมากกว่านะครับและสำหรับการใช้แอปพลิเคชันนะครับผมใช้แอปพลิเคชัน lineman เป็นครั้งแรกเป็นวันแรกเลยนะครับแทบจะไม่ความรู้เป็นศูนย์เลยนะครับใช้งานค่อนข้างที่จะง่ายง่ายมากเลยนะครับคือแบบเราอ่านเราก็แบบรู้เลยเราสังเกตเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวเราก็ขับรถได้เองนะครับวันแรกไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับไม่ได้ยากอย่างที่ คิดขับไปตาม จี พี เอส นะครับและใช้ง่ายกว่าแอป lalamove ของกรุงเทพหรือเปล่านะครับสำหรับตัวผมนะใช้ง่ายกว่าเยอะมากกดงานก็ง่ายกว่าเยอะมากเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่กรุงเทพนะครับถ้าโทรศัพท์เครื่องไหนไม่รองรับการย่อจอนะครับก็ไม่สามารถกดรับงานได้แบบเร็วๆเลยแต่แอป ไลน์แมน อันนี้ที่ออกแบบมาใหม่นะครับคือเขาไม่ให้ย่อจอแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวนะครับว่าคนนั้นจะย่อจอได้คนนี้จะย่อจอได้หรือเปล่านะครับและการกดงานนะครับอย่างที่ผมบอกไปในคลิปนะครับคือกดงานเต็มจอก็ยังกดได้นะครับและโทรศัพท์ผมใช้ไม่ได้แรงเลยนะครับแค่หัวเว่ยโนวา ห้า ที เองนะครับคือไม่ได้แรงเป็นโทรศัพท์กลางๆเครื่องละ หกเจ็ดพัน บาทเนาะไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับไม่ได้เหมือนแบบที่อยู่ในกรุงเทพต้องขับใช้โทรศัพท์เป็นหมื่นสองหมื่นนะครับในการกดแย่งงานกันนะครับแล้วก็ระบบหน้าตาแอปนะครับถูกออกแบบมาใหม่หมดเลยเรียบง่ายและก็ดูทันสมัยมากขึ้นนะครับก็สรุปง่ายๆนะครับว่าแอปใช้งานง่ายกว่าเดิมเยอะเลยนะครับก็สำหรับรายได้อยู่ที่แต่ละคนมากกว่านะครับว่าพอใจไม่พอใจยังไงนะครับอันนี้ผมขับแค่หกชั่วโมงเองนะครับยังได้มาสามร้อยกว่าบาทเลยนะครับความจริงอ่ะผมสามารถขับได้ถึง สี่ห้า โมงเย็นแต่ว่าจะกลับกรุงเทพไม่ทันไงก็วันนี้นะครับผมหนึ่งนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับค่อนข้างยาวเลยนะครับสำหรับคลิปการวิ่งงานที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครั้งแรกนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับโปรคนขับใหม่นะครับมีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแจกเครดิตฟรีหนึ่งร้อยบาทนะครับได้รับค่ารอบเพิ่มสี่สิบบาทต่อหนึ่งรอบนะครับหรือแม้แต่แจกเสื้อฟรีแจกกล่องฟรีอะไรพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถศึกษาแล้วก็เข้ามาสมัครกันได้เลยนะครับโปรนี้จะอยู่ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้นนะครับรีบสมัครกันนะครับก็วันนี้ผมหนึ่งลาทุกคนไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ